กูไม่ใช่พี่น้องเองต่อไปมึงจำคำกูไว้
ได้
จะสั่งสอนเจ้าเอง
อ้าวเฮ้ เอาครับการต่อสู้ที่ได้เกิดขึ้นครับ
เด็ดแม่ อย่าหนีนะ
ย้อนกลับมาครับเนี่ยทางด้านนางสิโรชินี
อย่าหนีพี่นะเสียงวัด
ได้ยินเสียงราชบุตรครับ อ้าว ช่วยด้วย
จะสั่งสอนเจ้า เด่นแม่ช่วยหม่อมฉันด้วย
อ้าว พยายามหนี ครับพยายามตาม มาแล้วครับนางสิโรชินี เอาแล้วครับ
เด็ดแม่
โอ้โห ดูแม่ลูกคู่นี้ครับ
เด็ดแม่ เด็ดแม่ ถ้าเด็ดแม่มาช่วยไม่ทันไอ้หนูตายแน่เลยเด็ดแม่
โอ้โห
เด็ดแม่ใจหายเลยขวัญเสียเลย
ขวัญเสียเลยเหรอ
ไอ้มันมองตา มันมองตาให้หนู
โอ้ เฮ้ย เอาตังค์กูเปิดโรงแรมไหมล่ะ
แม่ลูกกันกูไม่เชื่อ
มันเกิดอะไรขึ้นอะ
แม่นี่ แม่กู
แต่เขาเรียก
เด็ดแม่
น่าหลังสัน
จะฆ่าหนู
นี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้น คว้ามีดคว้าไม้ ไล่ฆ่าน้องมาเนี่ย
เดชะทรงโปรด กระหม่อมไม่เคยคิดจะฆ่าน้อง เพียงแค่สั่งสอนให้รู้ว่าฟ้าสูงแผ่นดินต่ำเช่นใด ก็เพราะว่าสิงหนุวัฒน์ ไล่ปั้มดาราวดีโดยที่ไม่เกรงใจใครเลย
ไม่จริงเลยแม่มันใส่ร้ายหนูล่างสายใส่ร้ายหนูไม่ยอมอ่ะ
จริงเหรอ
ใช่แม่
หนูเสียหายอ่ะ
คนอย่างมัน
เสด็จแม่
ไม่ปั้มใครแม่
และหลังจาก
เนาะ
ตก
เรื่องนี้เป็นเพราะผู้หญิงเพียงคนเดียวใช่ไหมโอ้ แสดงว่าอิจฉาน้องนะสิเห็นน้องมันหล่อเหรอ
ใช่เด็ดแม่
วันนี้มึงฆ่าคิดจะฆ่าลูกชายกูได้ วันนี้แหละ กูจะฆ่าน้องเฮ้ย
เด็ดแม่ฆ่ามาเลย
เสด็จแม่ กระหม่อมฉันไม่ได้สู้อย่าเลยพี่ค่ะ
วันนี้มึงต้องตายนะ
เฮ้ย
เสด็จแม่
ของท่านหนีไปของท่านหนีไป
อ้าวเฮ้ เนี่ยครับลูกใครใครก็รักครับจมูกของที่รัก
ของท่านหนีไป เด็ดแม่ฉันไม่เด็ด
อ้าวเฮ้
โอ้โห เด็ดแม่
จบการแสดงกันไปด้วยครับเจ้าบุตรของที่รัก
ช่วยฉันด้วยเด็ดแม่
เสียงของนาลังสรรร้องเรียกพระมารดาครับ
เด็ดแม่ช่วยฉันด้วยเรียกค่ะ
นันทยาได้ยินแล้วครับตอนนี้ เอาแล้ว
เด็ดแม่
อ้าวเฮ้
เสด็จแม่
ฉัน ลูกแม่ หยุดเดี๋ยวนี้นะ
โอ้เฮ้โอ้เฮ้
เอาแล้วครับ
เป็นไรหรือเปล่าลูก
ลูกใครใครก็รักครับ
โอ้ เฮ้ยเฮ้ยมาเลยไปข้างไปข้างไปข้าง
ไม่เป็นไรนะลูกนะ
มานี่แม่ ตรงนั้นนะ
ไม่เป็นไรไม่
โอ้ไปข้างเดี๋ยวนับกัน1 2 3 4 5 6 7 8 9 โอ้9 1 2 3แม่แล้วเราเสียเปรียบกลับ
เฮ้ย มึงจะไปไหนเราสู้เขาสิ
สู้บ้านอะไรตีบานเลยนะ
มีน้อยหลงใจต้องสู้
สู้เสร็จแม่
อย่าไปกลัวลูกแม่
ชาก่อนไปค่ะพระพี่นาง หม่อมฉันอยากจะรู้นะ ว่าพี่นางจะฆ่านารังสรรค์ด้วยเรื่องอะไรหรือไหมคะ
ก็ลูกชายของเธอสินรังสรรค์ หมายจะเอาชีวิตลูกชายของฉันสิงหานุวัฒน์ไง
เป็นความจริงพี่ค่ะ
เพียงเพราะผู้หญิงเพียงคนเดียว
เป็นไปไม่ได้เบคะ หม่อมฉันเลี้ยงลูกของหม่อมฉันมา หม่อมฉันรู้ดีว่าลูกของฉันเป็นคนแบบไหน ไม่เคยรังแกใครก่อนอยู่แล้ว พี่นางทำแบบนี้ บอกมาว่าลูกของฉันทำอะไรผิด
ตายแล้วสิงหานุวัฒน์ดูสิ
เป็นไงเสร็จแม่
โอ้ยแม่ลูกคู่นี้เขารักกันดีเนาะ
ใช่
โอ้ยพอเห็นลูกถูกทำร้ายมาอีแม่ดิ้นพลาดมาพลาดไปตุกตุกทุบเลย
ดิ้นแน่ละเบคะ หม่อมฉันก็ไม่ยอมให้ใครหน้าไหนมาทำร้ายลูกของฉันหรอกในเมื่อพระพี่นางห่วงลูกพระพี่นางหม่อมฉันนันทยาก็รักและก็เป็นห่วงลูกของฉันเหมือนกัน
ลูกชายเธอเป็นคนผิด
ผมฉันไม่เชื่อ
หมายเอาชีวิตลูกชายของฉันฉันก็ไม่ยอม
ถ้าอย่างนั้นก็ตายไปข้างนึงก็แล้วกัน
ปากดีเหรอให้อีแก
ก็ได้ยิงออก
แม่ยอมไม่ได้
เสด็จแม่
โอ้ย
ลูกใครใครก็รักครับ
เสร็จแม่ เสร็จแม่อย่าไปยอมสู้เขา
เราหนากว่าเอ้ยตูดเราหนากว่าเยอะตูดเรา
เด็ดแม่เขาหยุดแล้ว หยุดตั้งนานแล้ว
พูดไม่รู้เรื่องใช่ไหม
โอ้ ยดูสิครับเหตุการณ์จะเป็นอย่างไร
เขาเล่นอะไรกันวะ
ยิ่งดึกยิ่งสนุก
แม่มึงตบหน้าแม่กู
แม่มึงตบหน้าแม่กูก่อนนะ
แม่มึงตบหน้าแม่กู
ไม่พอใช่ไหม เอาเถอะ เฮ้ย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 
โอ้โห
นี่อะไรเราดีแกไม่ต้องมายุ่งกับเขาเลยนะเรื่องทั้งหมดเนี่ยเป็นเพราะแกคนเดียวเลยทำไมคิดว่าสวยนักเหรอผู้ชายเขามาตีกันเนี่ยเห็นไหมเนี่ยพี่น้องเขาแม่รู้จักกันแกเป็นเพราะแกคนเดียวเลยเนี่ยคิดว่าสวยนักเหรอฮะไม่สวยหรอกสวยน้อยกว่าฉันตั้งเยอะ
เอาเฮ้ย
โอ้ยเฮ้โอ้โหดูสิครับ
โอ้โห
โอ้โห
นี่ทำไมรู้จักไงก็
โอ้ยเฮ้
รู้จักยังไงมาพูดมากมาตอบเลย
โอ้ยดูครับ โอ้โห
นี่เหมือนมีคู่นี้เหมือนเก็บกดครับโอ้โห
ถอดหัวไปกระสือเลย
เฮ้ย
โอ้โหเฮ้ยไอ้คู่นี้เอาจริงเลยนะเนี่ย
โอ้ จะเรียกตัวเล็กใจใหญ่โอ้โห
เฮ้ยโอ้อย่าเข้ามาทะเลาะกันนะมึง
ตายอ่ะจะได้ว่า พอ ให้คู่นี้บ้างครับ
นี่วันวันหนึ่งเนี่ยนะไม่คิดจะห้ามเจ้านายตัวเองบ้างเลยหรือไงช่วยเหลือไม่ได้หรอกฉันเองไม่อยากตอแหลเองกูว่าไงเหรอทำไมแหละอียาวเลย
โอ้โห
โอ้
โอ้โหเอาละฮะ
เออ ตาย
โอ้โหเอาฮะขอเสียงปีนะฮะปี
เอาแล้วครับ โอ้ยน่าจะถอดหมดเลยเฮ้ย
เอาละครับโอ้โหเฮ้ย
เฮ้ยโอ้โห เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ยโอ้โหเรื่องนี้มันเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยโอ้โห
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ยไปแล้วโอ้โห
เอาแล้ว
เฮ้ย มาครับมั่วกันไปหมดเลยครับ นี่ครับส่วนทางด้านราชบุตรกฤษดาราชครู ได้ยินเสียงกระทึกคึกโครมครับ
ราชครู
เอาละทางไหนนะนี่เสียงมาไหน
มันเสียงอะไรวะน่ะมันทะเลาะกันเหรอเสียงมาจากทางไหนอะทางนู้นเปล่า
เอาละทางความเห็นไม่ตรงกันแล้ว
ทางไหน ทางนู้น มึงไม่กินไงกูทางนู้น มึงจะเอาไงกูเนี่ยเฮ้ย
อะไรนะเฮ้ย จะมีเรื่องให้พูดแล้วครับ เอา ไปแล้วครับตอนนี้
เอาเฮ้ย ยอมเลยเห็นไหม
มั่วกันไปหมดเลยครับไม่รู้ว่าใครเป็นใครเลยครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย ยอม
เฮ้ย
ใช่ไหมโอ้โห
โอ้เฮ้ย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 
ยอมใช่ไหม
มาเลยครับ
แม่
กฤษดาไม่รู้ว่าจะห้ามใครถูกเลยครับ
เฮ้ยหยุด
เฮ้ยเฮ้ย ครับ
หยุดเลย
หัวใคร
มันเกิดเรื่องอะไรขึ้น ทำไมต้องทะเลาะกันแบบนี้ใครรู้เรื่องทั้งหมดเล่าให้เราฟังที
ลูกชายของแม่นันทยากำลังฉันหมายจะฆ่าลูกชายของฉันสิครับ เชื่อตัวแล้วไหมคะ
ใช่พี่เสด็จพ่อ
ไม่เป็นความจริงไหมคะพี่นาเขาไล่ข้ามลูกของฉันมาก่อนไหมคะเจ้าพี่
อ๋อพูดจาอย่างนี้อยากมีเรื่องเหรอฮะอีแก
เออที่ว่าอิงหงอก
ยอมเลย ไปเฮ้ยหยุด เฮ้ยหยุดให้หมดเลย มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นใครรู้เรื่องทั้งหมดเล่าให้เราฟังที
ใช่ไหมคะลูกชายของแม่นันทยานรังสรรค์จะฆ่าลูกชายของฉันนะจริงอนุวัฒน์นะไหมคะ
โกหกพี่นางจะฆ่าลูกของฉันก่อนไหมคะ
โอ้ความดีเหรอฮะไม่ยอมรับความจริงเหรอไอ้เขียว
โอ้ทำไมฮะอียาว
เอาอีกแล้วครับมั่วกันไปหมดเลยครับ
แม่มึงว่าแม่มึงก่อนนะ ไอ้น้องใช่ไหม
โอ้โห
เฮ้ยหยุด
เฮ้ยเฮ้ย
หยุดเลย เฮ้ย เมื่อกี้กูเห็นอะไรอ่ะ ไอตัวหลัง มึงตัดผมตรงไหนวะเนี่ย เดี๋ยว เฮ้ยหยุด หยุดเลย เราจะคู่
เฮ้ย เฮ้ยมาเอ้ยมาไอ้กาม ไอ้กามนี่หว่า
เฮ้ย สองสามครั้งนะ ฉันจะทนไม่ไหวแล้วใครรู้เรื่องทั้งหมดเล่าให้เราฟังที
เดี๋ยวเล่าเอง